เอายังได้อยู่ ไม่มีออฟไซด์นะครับไม่มีออฟไซด์นะครับแล้วได้ยิงก่อนเลยครับโอ้โห42
เรียบร้อยครับโอ้โห
วินาทีครับขึ้นนำแล้วนะครับตันติ
วรพลบุญอนันต์ครับ
วิทยาภูมิ
ซ้ายครับเรียบร้อยเลยฮะวรพลบุญอนันต์ครับ
โอ้โหปล่อยให้ลากเข้าไปแบบนี้จะเหลือเหรอครับ
หายเลยฮะ นะตรงวัดสมชุมมาก่อนแล้วตรงนี้ตันติโอ้โหโดน้เตะ
โอ ยเอาแล้วไม่ฟาวครับเล่นต่อ
ได้เปรียบครับ
ไป มองเพื่อนแล้วครับแล้วไปดีด้วยครับโอ้โหทะลุ
อ้าวแล้ว
ตรีเพชรโอ้โห
โอ้โห ยังอยู่ครับแล้วอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห
ยัง เรียบร้อยครับโอ้โห
นี่ครับ โอ้ไม่ยอมเข้าครับ
โอ้โห
คือกวินทร์น่ะเซฟได้แล้วครับจังหวะและนี่ครับ
เซฟแรกแล้วครับเซฟครั้งแรกจากลูกยิงของตรีเพชรเนี่ยนะครับแต่ว่า
แล้ว
เป็นคนนี้ครับหมายเลข 8
โอ้ตามไปซ้ำครับ ไปก่อนครับยึกยักยึกยักแล้วยิงไปทางซ้ายครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ เอาละครับ
ณัฐธุรกิจอ่อนตาครับยิงให้ขึ้นนำไปก่อนฮะ
1-0นะครับ ในการดวลจุดโทษนะครับ มาดูคนแรกของบัวหลวงกันบ้างครับ กิตติพัฒน์หรือเปล่าครับหมายเลข8เนี่ยครับ ในเกมเล่นดีนะครับกิตติพัฒน์เนี่ย
ครับ
มาครับมาดวลกับ กวินทร์ครับหมายเลข8ครับกิติพัฒน์ครับ โอ้โห พุ่งถูกทางนะครับ กวินทร์นี่พุ่งถูกทางแล้วแต่ว่า กิติพัฒน์นี่ยิงดีด้วยครับ
ครับ
เร็วแรง ไม่ทันครับ
เอาครับ คนที่สองของวิเศษครับ
จะเป็นใครครับหมายเลข5ครับ
ตันติครับ นี่ทีมคุยแล้วนะถ้าชนะนี่ไปเอ็นกายปลาเผาเลยนะวันนี้เย็นเนี้ย
ปุณณวิทย์สารนิต
โอ้ ไป คนที่สองของวิเศษชันติ เรียบร้อยครับ
โอ้โห มุมเดียวเลยนะครับเนี่ยครับปุณณวิทย์
คมจริงๆครับ ผู้รักษาประตูของ บัวหลวงครับ คนที่สองของ บัวหลวงครับเป็นหมายเลข12ครับ
ธนากร
ชนกรนาคชุมนุมครับ
ชุมนุมนะครับเจอกับกวินทร์
ยิงเพื่อเสมอครับลูกนี้
สตินะครับแล้วก็ สมาธิ โอ
เอาละครับคม้เช่นกันครับ 100% ครับบัวหลวงก็สุดยอดครับ
เท่ากันอยู่นะครับ2-2ครับคนต่อไปนี่กดดันเลยนะครับ ถ้ายิงเข้านี่ก็สร้างความกดดันให้กับเพื่อนเลยครับ ถ้าไม่เข้านี่ก็สร้างความกดดันให้กับตัวเองครับ
แต่ตอนนี้สร้างกฎไหลย้อนครับให้ผู้ประกาศผู้บรรยายครับ
โอ้ใช่ครับ
คนที่3คนสุดท้ายของตันติครับ พรหมพิริยะบัวอุไรครับ เข้าครับ
โอ้โหยิงสบายๆเลยครับ
ปลดล็อกตัวเองครับ
ฮะ
แล้วก็ โอ้กดดันแล้วครับคนสุดท้าย แล้วคนนี้นะครับจะแบกความกดดันของบัวหลวงไว้ครับ หมายเลข10ครับ พานุพงษ์คงยิ่งครับ โอ้โห
เจอกับ กวินทร
เจอกับกวินทร์หน่อยฮะ เอา อยู่ต่อหรือพอแค่นี้ครับ พานุพงษ์จะตอบบอกให้ครับ
โอ้
อยู่ต่อครับ
โห กวินทรนี่เสียดายเลยนะครับน้ำหนักไม่แรงมากด้วยนะครับแต่ว่าทิศทางนี่โอ้โหเนี่ยครับ เกือบทันนะครับเนี่ยกวินทรเนี่ยพุ่งถูกทางด้วย
ครับ
ก็ไปต่อครับยังไม่จบครับเป็น sudden death เพลย์ออฟกันต่อไปครับ ดวลกันตัวต่อตัวคนต่อคนเลยครับ
คนที่4นะครับของ ตันติครับเป็นทิติพงศ์ครับ
พงษ์โกรกกลางดอนนะครับ
ทิติพงศ์กกลางดอนครับ
ยืนเป็นเซนเตอร์เลยนะครับในเกม โอ้โห
ยิงเรียบร้อยครับ
คมดีจริงๆครับ
ใจหายเหมือนกัน <laughs> โอ้ยหนูลูก
ไอ้หนู
ไอ้หนูนี่เพิ่งศึกหรือว่าเรียนรอดอลูก เพิ่งศึก
<laughs> มีด้วยนะ
อย่าบอกนะบวชมาข้างในอ่ะ
มีด้วยนะผู้บรรยายคุยกับนักกีฬาเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
แล้วคนนี้ครับ
แล้วนักกีฬาก็ตอบด้วยนะ หายากนะ
โชติพงศ์ครับอินประโคนครับ
มาดูโชติพงศ์ดวลกับ กวินทร
เรียบร้อยครับ
โอ้โห ไม่เหลือ
เดาผิดทางครับทางด้านของกวินทร์อุ้ย โอ้กดดันนะฮะ
ทั้งคู่แล้วครับ
เป็นใครก็กดดันแล้วครับ
ทั้งสองทีมแล้วครับ โอ้เนี่ยครับยิ่งดีจริงๆครับ คนต่อไปครับหมายเลข12ของ วิเศษไชยชาญตันติวิทยาภูมิครับกฤษณะรุ่งเรืองศรี
กลับมาเริ่มกันใหม่แล้วนะครับ ทุกอย่างเท่ากันหมดเหมือนเดิมอีกแล้วครับ
เหมือนเดิมครับตีเป็นศูนย์ครับ
ครับ
มาเริ่มกันใหม่กฤษณะครับ
เอามาครับ เอา
เอา
กฤษณะยิงไม่เข้าครับโอ้ไม่ออกซ้ายออกขวาครับดูครับ
ก็ยิงตรงๆนี่แหละครับ
นี่ครับแล้วโอ้โห
กะให้กันทรในพุ่งอะครับพุ่งซ้ายพุ่งขวา
นี่ครับ โอ้โหครับเราต้องชมครับ ต้องชมผู้รักษาประตูด้วยครับ
อ่านถูกเหมือนกันนะครับบางทีก็อ่านใจได้ ไม่เป็นไรยังมีโอกาสอยู่ครับแล้วปฐมพรครับจะเป็นผู้
กันทกรครับเซฟครับผู้รักษาประตูครับเอาครับ
ปฐมพร
ยิงเพื่อไปต่อครับ แล้วส่ง กันตีกลับบ้านครับถ้าเข้านะ
โอ
เรียบร้อยครับโอ้โห
้หมดสิทธิ์เลยครับยินดีครับปฐมพร ก็เป็นนั้นว่าบัวหลวงวิทยาคมนะครับเอาชนะในการดวลจุดโทษได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห sudden death play off นะครับ sudden death
เส้นทางของบัวหลวงวิทยาคมครับจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับได้ไปต่อครับพวกเขาเอาชนะวิเศษไชยชาญ ตันติวิทยาภูมิจากอ่างทองไปได้ในการดวลลูกโทษที่จุดโทษครับ